จอ OLED จาก AOC ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ในราคาหมื่นกลางๆ เท่านั้นเองสำหรับจอตัวนี้เป็นจอที่โอ้โหราคาดีมาก แล้วก็สเปคของจอนี่คือว่าแจ่มมาก เพราะว่าเป็นตัว QD-OLED ความละเอียดเป็น QHD นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลกันด้วย เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์กันด้วย และที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคากันอยู่ด้วยกับตัวแคมเปญที่ชื่อว่า AOC Day ครับ ลดแลกแจกแถมครั้งใหญ่ประจำปีจัดมาแล้วต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ สาม เนาะ โดยเขาจะมีคอนเซปต์ชื่อว่า Power Up Your Experience ครับ ยกระดับประสบการณ์ของคุณขึ้นไปอีกขั้นจากแบรนด์ยอดขายจอ gaming อันดับหนึ่งของโลก หก ปีซ้อนวงเล็บว่าเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ขึ้นไปนะ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีจอ OLED ครับ Mini แอล อี ดี Refresh Rate สูงถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์แล้วก็มีจอทำงานอย่าง Polarize นะฮะช่วยถนอมสายตามาลดกระหน่ำกันด้วย เช่นกันกับเจ้าจอตัวนี้ที่เราดูกันอยู่เนี่ยก็คือ AOC Gaming ในรุ่น Q สอง เจ็ด C สี่ Z D นะครับ Gaming Monitor QD-OLED มาในขนาด ยี่สิบหกจุดห้า นิ้วหรือ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สเปค สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ DCI-P สาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รองรับ DisplayHDR สี่ร้อย และแน่นอนการตอบสนองเร็วฉ่ำๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisecond จอตัวนี้รับประกัน สาม ปีเต็มแบบ On-Site Service กันด้วย กล่องก็มาในขนาดกระทัดรัด และต้องบอกได้เลยว่าจอประกอบไม่ยากด้วย เดี๋ยวเราตามไปดูการประกอบกัน ประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนี่ผมกำลังดูใบ Certify อยู่นะ Q สอง เจ็ด G สี่ Z D ซึ่งใบนี้เนี่ยมันก็จะแสดงผลค่าทดสอบจากแลบนะครับของจอตัวนี้ว่าแสดงผลตัวขอบเขตสี sRGB ร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับจอตัวนี้ซึ่งขั้นตอนในการประกอบเองกับจอตัวนี้เนี่ยไม่ยากถือว่าง่ายเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอันดับแรกก็คือใส่ขาตั้งรูป V shape เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบฐานบริเวณที่เป็นขาด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาตัวขาเนี่ยมายึดใส่กับตัวหน้าจอเป็นอันเสร็จเรียบร้อยได้จอตัวนี้มาตั้งอยู่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งสำหรับจอตัวนี้ยังไม่ใช่สีที่แท้จริงของเขาเพราะหุ้มฟิล์มมาอยู่เดี๋ยวเราจะแกะฟิล์มออกมา เป็นฟิล์มกันรอยนะฮะ อู้ เซอร์ไพรส์เว้ย จอตัวนี้มาพร้อมกับ panel ที่เป็น glossy ครับ ถามว่า glossy ดียังไง glossy ดีตรงที่ ความคมชัด ความ vivid ความอิ่มตัวของสีจะมากกว่าจอที่เป็นแบบด้าน เขาเลือกหุ้มฟิล์มแบบนี้มา เออ น่าสนใจดี ดังนั้นภาพแสง visual ที่แสดงออกมา ผมเชื่อว่าเทียบกับตัวแพงกว่านี้ในหลาย ๆ ตัวก็ย่อมได้ โดยเฉพาะกับตัวพวก ไอ พี เอส ต่าง ๆ หรือแม้แต่ mini LED ต่าง ๆ ของคู่แข่ง ผมว่าสู้ได้สบาย โดยจอตัวนี้นะครับจะเป็น Panel OLED OLED นั่นเองอย่างที่เราแจ้งกันไป แล้วก็จะเป็นแบบ frameless ก็ว่าง่ายๆคือจะไม่ได้มีกรอบที่ยื่นออกมานะครับ แต่ก็จะมีขอบสีดำๆเล็กๆ ซ่อนอยู่ด้านซ้ายด้านบนแล้วก็ด้านขวานั่นเองนะฮะขนาดของจออยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ววัดตามแนวทะแยง เป็นความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ดังนั้นเล่นเกมสบายหายห่วงกันอยู่แล้ว พร้อมกันนั้นนะครับ ในฝั่งของขอบด้านล่างเองก็จะเป็นขอบของตัวจอตรงนี้ เป็นที่อยู่ของพวก controller นะครับ ซึ่งจอตัวนี้เลือกใช้ปุ่มแบบ physical โบราณมาก อยู่ด้านข้างตรงนี้ฮะ เป็นปุ่มกดนะครับ เนี่ยซ่อนอยู่ด้านในเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีตัวหนังสือกำกับอยู่ด้วย อาจจะมองไม่เห็นกันตรงนี้ แต่จะเห็นตัวหนังสือที่กำกับเอาไว้ว่าควบคุมจอได้แบบไหนอย่างไรกันบ้าง ปุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเลือกซอส ซึ่งซอสก็จะอยู่ตรงกลางขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึง มีเป้าเล็งนะครับ สีแดง สีดำ แล้วก็สีขาววนๆกันไป มีสีฟ้าด้วย อันนี้ดีนะเพราะว่าเป้าเล็งตรงนี้มันเล็กดีไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่เป้าใหญ่ดูยากนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งจะนี่เลย on screen display เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดต่างๆ อยู่อีกอันหนึ่ง เวลาเปิดจอมานะครับ ก็จะเจอกับโลโก้ AOC แบบนี้กันเลย ถึงแม้ panel จะใหม่แต่ปุ่มคลาสสิกจริงๆ <laughs> ถ้าเป็นจอยสติ๊กได้จะเฟี้ยวมากนะครับ แต่แน่นอนนะฮะเอาเขาอาจจะเอา cost ไปลงในส่วนของ panel นะครับ นอกจากนี้ตัวฐานของตัวจอนะครับ จะเป็นรูปตัว V สำหรับฐานก็ถือว่าแข็งแรงในระดับที่ใช้งานได้สบายๆไร้ปัญหา เพื่อนๆแล้วแหละว่าชอบดีไซน์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่บอกตามตรงว่าอาจจะมากินพื้นที่คีย์บอร์ดเยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนไปใช้ตัวยึดหนีบโต๊ะนะ arm stand ได้ แล้วก็ฐานของเขาขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจอกับด้านหลังนะครับ เป็นร่องเก็บสายไฟตรงนี้ ซึ่งไอ้ร่องเก็บสายไฟแปลกมาก ปกติร่องจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ทะลุลงไป อันนี้ร่องอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นแนวทะแยงมา ถามว่าเก็บได้จริงไหม ก็ได้จริงอยู่นะเออการเก็บสายไฟก็จะเห็นอยู่แบบนี้เลย ก็ดูดูดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวจอเองก็สามารถก้มเงย นี่ ก้มเงยได้ บิดซ้าย บิดขวาได้ตามสมัยนิยมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ pivot หรือว่าหมุนจอได้ เอาไว้อ่านชงอ่านแชทกันได้ แบบนี้เป็นแนวตั้ง สบายหายห่วง และที่สำคัญที่สุดนะครับ จอตัวนี้ครับ มีอะแดปเตอร์อยู่ในตัวจอเรียบร้อย นั่นก็หมายความว่าคุณไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์แยกนะ ด้านข้างเองก็มาในสไตล์แบบค่อนข้างที่จะบางนะฮะ ตรง panel บาง แต่เรื่องของอะแดปเตอร์ก็จะถูกฝังอยู่ด้านในทำให้ตัวจอมันจะบวมออกมานิดนึงบริเวณด้านหลัง แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ บอกได้เลยว่าตัวไซส์ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยึดกับขาหนีบจอต่างๆ ได้แค่ปลดล็อกตรงนี้แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ ด้านหลังของตัวจอก็จะมีวงแหวนสีแดงตรงนี้ในสไตล์ของ AOC ไม่มีไฟนะครับ เป็นวงแหวนที่โชว์เรื่องดีไซน์เอาไว้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมีพอร์ต ยู เอส บี ซ่อนอยู่บริเวณด้านขวามือนะครับ เป็น ยู เอส บี Hub ซึ่งจะต้องต่อสายผ่านบริเวณช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ด้านหลังซึ่งเป็น ยู เอส บี Type B แต่ไม่มีสายแถมมาให้ อันนี้แอบงงอยู่เหมือนกันว่าตัวจริงเป็นอย่างไร ในตัวขายนะครับ จะต่างจากตัวรีวิวหรือเปล่าพอไม่มีสายแล้ว เราต้องไปหาซื้อสายเองเหรอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตบริเวณด้านล่างของตัวจอแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วย Audio Jack Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type B สำหรับ ยู เอส บี Hub แล้วก็ ยู เอส บี ที่เป็นขยายด้านล่าง สอง ด้านข้าง สอง รวมเป็น สี่ เออ อันนี้ดีแต่ไม่มีสายแถมให้งงเหมือนกัน เดี๋ยวไปถามเขาให้นะครับว่าเออสรุปแล้วมันเป็นยังไง อันนี้แปลกดีเนาะ ส่วนตัวจอเองเรื่องของสีสันถือว่าโหด้วยความที่เป็น OLED มันจัดจ้านอยู่แล้วแล้ว panel ของพี่แกนะครับมาในรูปแบบของความเป็น glossy ด้วย ดังนั้นนะครับหายห่วงได้เลยในเรื่องของการเล่นเกมคือฟินแน่นอน ส่วนการทำงานแจ่มๆ การดูคอนทงคอนเทนต์ดูนงดูหนังก็ถือว่าแจ่มแน่นอนนะครับสำหรับจอตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบดูประสิทธิภาพกันของตัวจอว่าภาพที่ออกมาจริงๆจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปดู on screen display กันด้วยตามไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Valorant นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวจอกันว่าตอนเล่นเกมเป็นอย่างไร แต่บอกเลยว่าลื่นปึ๊ดๆเลย ยิงไม่โดนเลยเรา <laughs> ฝีมือลงไปเยอะเลยนะ ADBIG เนี่ยแก่แล้ว ยิงไม่ค่อยจะโดน เฮ้ยสองคิวไปแล้วนะครับ เรื่องของสีภาพคือสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ กันอยู่ด้วย มีเทคโนโลยีอย่าง Adaptive Sync ให้ด้วยนะครับ จอตัวนี้ต้องถือว่าเฟี้ยวสุดจริงๆในด้านภาพนะครับ แต่เสียดายอ่ะไม่มีลำโพงภายในตัวจอมาให้เนาะ เฮ้ยแต่ยิงคมจริงว่ะ จอมันลื่นไง สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์เออ หลอมๆเลยหลอมๆ การเล่นก็ไม่ได้มีเคอะเขินนะครับ ตัวขนาดของจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วหรือ ยี่สิบหกจุดห้า นิ้วเนี่ยกำลังสวยเลย เฮ้ย ดูดิ คิวรัวๆเลยอะ <laughs> คือเล่นได้แบบสุดจริงสำหรับการเล่นเกมน่าจะชื่นชอบกันนะครับ เพื่อนๆที่ซื้อจอตัวนี้ไป รวมถึงเอาไปเล่นเกมในรูปแบบการเสพเนื้อเรื่องเนาะแจ่มเลย แต่อย่าลืมนะครับ ใช้จอตัวนี้ก็ต้องมีการ์ดจอที่ดีอยู่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะขับภาพออกมาได้ไม่สุด ซึ่งถ้าผมแนะนำเนี่ยเอาสัก ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับที่เป็น RAM สิบหก กิกะไบต์ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที ที่เป็น RAM สิบหก กิกะไบต์ เนี่ยกำลังสวยเลยกับจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในเรื่องของภาพกัน ว่าเออตอนเล่นจริงเป็นอย่างไร อื้อหือ แจ่มเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ on screen display กันนะครับ เข้ามาสู่ on screen display กับ AOC กันนะครับ จอตัวนี้ก็กดปุ่มเรียกใช้ได้เลยอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะพอเข้ามาโหมดแรกก็จะเจอกับโหมด Gaming นะครับ มี Gaming Mode Shadow Control Low Input Lag Game Color แล้วก็จะมีฝั่งของ Adaptive Sync Dry Point Sniper Scope และ Frame Count เนาะถัดมาเป็นโหมด Picture ตอนนี้ผมเปิด เอช ดี อาร์ อยู่ฟังก์ชันอื่นๆ เลยจะถูกเบลอเป็นสีเทาเอาไว้นะครับ รวมถึงจะมี OLED Setting ซึ่งเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการถนอมหน้าจอนะครับ เช่น Pixel Orbiting Auto Warning Pixel Refresh Screen Saver Logo Protection Boundary Dimmer Taskbar Dimmer แล้วก็ Thermal Protection สำหรับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันถนอมหน้าจอเนาะ รวมไปถึงมีการ setting ภาษาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าภาษาที่เขามีมาให้เนี่ยมีภาษาไทยไหมนะ AOC นี่ขายดีอันดับโลกเลย แล้วก็ที่ใช้ใช้เยอะด้วย ภาษายังไม่มีภาษาไทยนะแอบเสียดายนิดนึงนะครับ และตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษกันสักหน่อย อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ปรับง่ายๆเลย มีโหมด Input Select Break Reminder ก็คือเวลาเตือนให้เราพักนั่นเอง Off Timer ดี ดี ซี ซี ไอ Reset นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Audio ซึ่งไม่มีลำโพงนะ แต่ก็มีแจ็คด้านหลังให้ปรับ Volume ได้ พร้อมกับ โอ เอส ดี Setup แล้วก็ Information ของตัวจอที่ผมเปิดอยู่นะ ก็จะเป็น สอง เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ต่อผ่าน Display Port เปิด เอช ดี อาร์ Adaptive Sync Enable ไว้ และเล่น Valorant อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับ นี่คือแต่ละ เอฟ พี เอส นะครับ มา sync กันเพื่อให้เห็นภาพในการแสดงผลของจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ OLED ตัวนี้นะ สามสิบ เฮิรตซ์ นี่เห็นชัดเจนเลยว่าตัวเฟรมที่โผล่มาเนี่ยจำนวนเฟรมมันเห็นผลถึงความลื่นเลย หกสิบ เฮิรตซ์ พอเทียบกันก็เห็น แต่พอมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยสี่สิบ เนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆ บริเวณ ยู เอฟ โอ เนี่ย จะเห็นว่าความคมชัดของ ยู เอฟ โอ เนี่ย สองร้อยสี่สิบ จะมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ รวมถึงกลุ่มดาวด้วยที่อยู่ด้านหลัง นี่ก็คือเราแสดงให้เห็นกันนะกับกล้องที่วันนี้เรา record กันแบบ สองร้อยสี่สิบ เฟรมนั่นเอง AOC Q สองเจ็ด G สี่ ZD ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็น OLED นะฮะ QD-OLED เนี่ยเรื่องของสีสันดูดีจริงๆ แล้วก็เป็น glossy ด้วย โอ้โห แจ่มแมวทีเดียวเชียว ภาพออกมาคมคม ประกันดี สาม ปีเต็ม On-Site Service รับซ่อมถึงบ้านนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาก็คือตัวสายที่ให้มาอย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ หนึ่ง เส้น แล้วก็ Display Port นะครับที่ผมเสียบจออยู่ มีมาให้อีก หนึ่ง เส้น รวมถึงสาย เอ ซี มาให้ นี่คือทั้งหมดที่มีมานะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือต่างๆ ที่ให้มาอีก หนึ่ง ชุดนะครับ ก็รวมๆแล้ว มองความคุ้มค่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยิ่งกับช่วงนี้ AOC Day นะ ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นมีแคมเปญลดราคาจออย่างตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะซื้อได้ในราคาช่วงสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน แบบนี้โหค่อนข้างคุ้มค่าหรืออาจจะลดลงไปมากกว่านั้นอีกก็ได้ ซึ่ง Official ของทาง AOC ผ่านทาง Shopee เนี่ยเขาจะเป็นคนจำหน่ายจอตัวนี้นะครับ ภาพรวมถือว่าคุ้มค่ามาก แต่อย่างไรก็ตามสำหรับจอตัวนี้ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่มันคุ้นตามากๆเลยก็คือดีไซน์ของขาตั้งที่ใช้แบบนี้มาสักพักใหญ่ๆ และไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ปีนะครับ รวมถึงในเรื่องของปุ่มกดนะที่เป็นปุ่มกดแบบ physical ซึ่งเอาตามตรงนะครับ มันจะอยู่ฝั่งขวาล่างตรงนี้ มันกดยากไม่เหมือนกับจอยสติ๊กที่จะกดง่ายมากกว่า ถ้า สอง จุดนี้คุณรับได้ผมว่าไม่ใช่ปัญหากับราคาจอ QD-OLED ที่คุ้มค่าแบบนี้ภาพสีสวยแบบนี้ หรือบางคนจะเอาจอตัวนี้ไปจับกับ arm stand หนีบโต๊ะไปเลยก็คือจบนะครับ คุ้มค่าแน่นอนซื้อ สอง ตัวยังไม่ถึง สามหมื่น เลยถ้าได้โค้ดดีๆนะภาพรวมถือว่าคุ้มค่ามาก และเป็นอีกหนึ่งจอถ้าคนมีงบอยากจะให้ได้ลองสัมผัสกัน เพราะนอกเหนือจากในเรื่องของเกมแล้ว การดูหนังเอ่ยการทำงานต่างๆ ก็ถือว่าสุดจริงๆกับจอตัวนี้ถ้ามีงบอยากจะให้ลองดูกันนะครับ หรือถ้าใครอยากจะไปลองตัวจริงก็ลองกันได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทย ถ้าใครดูแล้วอยากจัดเลยก็อยู่ในตะกร้าปักเอาไว้ให้แล้วนะครับ นี่คือตัว AOC Q สองเจ็ด G สี่ ZD นะครับ เทพจริงๆ ราคาคุ้มจริงๆจากตัวนี้